หือ มาพี่ มาของเขาเอง บอกของเรา สวยมากเลยภาพเนี่ย
สวยจริง ๆ
มีแพะขี้ดื้อด้วย
จอมขี้ดื้อ จอม จอมขวาง <chuckles> สวัสดีครับพี่น้อง
มามา
โอ๊ย คุณอาน่ะมันมืด บัดมุมเรือนมันคืองามแท้ มุมมืด
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
มืดค่ะคุณอาวเอ๊ย
หึ
มืด มันตอบแสง
เป็นไง
ยังมืดอยู่
มันบ่ได้มืดนะอีกแหละ
<chuckles>
<coughs> จากที่ประกาศตามหาคนบ่มีข้าวกินเนาะพี่น้องเนาะ
ค่ะ
แล้วก็มี เอ่อ อิหยังนี่นะ อ๋อ มีทางสกลนครเนาะนี่เนาะ ทางสกลนครก็มี แล้วก็เพิ่นขอไปให้ครอบครัวนางต้นที่พ่อมินนี่ไปถ่ายตอนนั้นได้บ่ บ้านใดเนาะ
บ้านใดวะ
บ่าวบอยโยนมากับกรุงเทพแหน่จักสอบ คอมเมนต์นี่ถูกใจแฮง อืม จัดไปก็เลยว่า จั่งสิบ่ต้องซื้อข้าวกิน
ฝากไปทางไหน ดี
<coughs> แล้วก็ ยายน้องเนย ยายน้องเนยบ่ ยายน้องเนยให้บ่าวดาวจัดการเองก็แล้วกัน แล้วแต่บ่าวบอยจะพิจารณาว่าใครจะได้งานนี้ แจกคนไม่มีจริงๆเหมือนอินเลิฟ
อืม
ขำ อินเลิฟ โอ้ อีคำ หมายถึงอีคำกับอินเลิฟเนาะ
ค่ะ
อยากให้ยะ อยากให้น้องเนยกับยายน้อง ไม่มีนาทำ บ่มีนาทำกับเขามี เอฟ ซี หลายอยู่น้องเนยเนาะ บ่เป็นหยังดอก อืม พ่อน้องเยี่ยม อินเลิฟ อินเลิฟ นางขำ น้องหลีด ให้เจดำ โอ๊ย
เจ๊ดำน่ะบ่
เจดำนะปล่อยมันใส่แหงเขาแหละ มันมีบอลสแต็กอยู่ ถ้ามันหิวแห้งลากก็ให้มันมันขึ้นมาแดกนี่ ใช่ไหม
ค่ะ <chuckles>
เออ
อันนี้คือความจริงนะคะ
ให้พ่อน้องหลีดแน่บาบอย ให้ยายอีท อ๋อ ยายอีท เออ นี่เนาะ อินเลิฟ อินเลิฟขึ้นหลายแท้บ่ มีอยู่สามคนที่แบบ ยายมี อินเลิฟ
น้องคำ
พ่อน้องหลีดกับยายน้องเนยค่ะ คุณบอย โอ้ ขอบคุณหลายๆครับที่แนะนำ แต่มีคนมาคอมเมนต์ว่า ต้องให้บ่าวดาวสาวน้ำดูแลค่ะ สองครอบครัวนี้ เพราะสาวน้ำเขาดูแลเด็กๆอยู่ ถูกต้องค่ะ บ้านบ่าวดาวสาวน้ำดูแลอยู่
อืม
ให้นางขำครับ
สรุปให้ใคร <chuckles> มียี่สิบสอบนะ ทั้งหมด ยี่สิบ กระสอบ
เศร้ากระสอบพี่น้อง ยายมีกับหลาน อินเลิฟกับยายอีท สามคนนี้มาแฮง ไปลุ้นกันว่าจะเอาไปให้ใคร อุ๊ย มาดูเงินก่อนซะ
มันอยากมืดนะ
มื้อนี้ไปถอนเงินมา ไปถอนเงินมาเรียบร้อย ข้าวสอบละพันบาท อีแม่เอ้ย จักสิว่าแนวใดโลดลูกนะ อีแม่เอ้ย สอบละพันบาท บ่เคยได้
ข้าวเปลือกนะคะ บ่แม่นข้าวสาร <chuckles>
<laughs> ข้าวเปลือก ข้าวเปลือกได้บ่แม่นข้าวสารได้ เพิ่นฝากมาเท่าใดว่า สองหมื่นเก้าร้อยนี่แหละ เหลือเท่าใดนี่ ห้าร้อย ปลายมันน่ะเหลือ ห้าร้อยอัน
ห้าร้อยเก้าสิบ
เก้าสิบ คือค่าค่าธรรมเนียมไปแบบรัวๆ
สองร้อยสิบ
อยากให้ทุกคนได้ดูนะฮะ ทุกคน
สามร้อยสิบ
อืม จั๊วะ
ค่ะ มันก็บ่อยากโฟกัสว่ะ
ป๊าด ถึงโท
โอเคค่ะ ได้แล้ว
โพดโพเนาะ
สองหมื่นห้าร้อยเก้าสิบบาท
ข้าวเปลือก ยี่สิบกระสอบ ยี่สิบกระสอบ สอบละพันบาท
เห็นจะ ๆ เลยนะคะ
ฉันได้เป็นคนแรกหรือเปล่า <laughs> มันบ่แม่นดอกอันนี้นะพี่เพิ่นอยากซอยเราซื่อ
ยี่สิบใบนะคะ
เนาะ
แม่นค่ะ
บ่ได้ว่าเรา อ่า กำหนดออกว่าอยากได้สอบละพันบาทนะ <coughs> พี่ไพ่ทางอัน สวิตเซอร์แลนด์ สวิตบ่
ค่ะ
เขาเว้าผิดก็ขออภัยเด้อพี่เด้อ ขอบคุณพี่หลายๆที่เมตตาแล้วก็ช่วย ช่วยซื้อข้าวเราเนาะ
ใช่
แล้วก็ได้บุญไปนำกัน ที่ได้บุญสองต่อเลยได้บุญจากครอบครัวเรา แล้วก็
เอานี้ไปทิ้งก่อนค่ะแป๊บหนึ่ง
แล้วก็ได้บุญจาก
นี่ทิ้งของก่อน ยกเลย
มาค่ะ คุณไพ่เล่า
เราก็สิขึ้นเล้าค่ะพี่น้อง
มาดู
เนาะ
เอากล่องมาซุ
เราจะไปยกกระสอบข้าวนะคะ
ถูกต้องที่สุดค่ะ
สุดเปียกนี่บ่พี่
ไปค่ะ ตาหน้า
นี่มึงยกได้นี่ให้พ่อไอ้มินจมมา มึงก็ยกสอยข้าวเดี๋ยวนี้
ไอ้ดำนี่ตายดับตายไปเนาะ เพราะว่าเรื่องของโยกข่าวนี่แตกแน่นี่เมื่อ โทษ
อิหยังก่อครอบครัวไผก่อที่ว่าอึดข้าวนะ เล็กเล็กเล็กสิน
เอามากระเจนะ โอ
มามาเอาไว้เอาไว้มันเกิบกับบอไส้
้ ไปไปไปพ่อพาไปเฮ็ดไปพ่อพาไปเฮ็ดไปเฮ็ด
ลูก
อย่าไปหาหายมันจับนั่นจับนี่
เกิบกับบอไส้ให้ลูกแม่ข้าเด้
สร้างสร้าง
ลูกคนไปเป็นกันเนาะ
ย่างไว้ใช่บ่
โอ้แดดแล้วทาน
นี่ไง
คุณอาอยู่ไหนคุณเด้อค่ะ
เอ้าเดี๋ยวตัวนี้
ไม่ใช่นะคะนี่ไม่ใช่นะค้ะ
เอาแล วสาวอุทัย สบายดีพี่น้อง
อยู่ในพูนค่ะ
อยู่ไหนผมว่าลอย
ค่ะ
ทำไมถึงทำอย่างนี้กับคุณอาว
ซาวสอบ
ก็เนาะ
ก็เอาไปให้คนที่เดือดร้อนนะฮะ
ก็มันไม่มีที่เก็บไงมันมีที่เก็บข้างใน
เอาไว้ตรงนี้ก่อนเนาะ
ค่ะ
มันที่กีด
<coughs> คนที่เพิ่นเดือดร้อน คนที่เพิ่นบ่มีข้าวอีหลี ยายมีนี่บ่มีอีหลีแม่นบ่
ยายมีกับ
ห้องรถ รถที่จอดอยู่ใกล้
เมดเลยลุงเลย
เบิดอีกแล้ว
เมดแล้ว
รถที่จอดอยู่ใกล้จะรถเนี่ย
เห็นไหมแม่นเบิดแล้ว
เบิดแล้วเจ้าก็บ่ต้องกินดอกยายมีเอ้ย
คุณลอยไปไหนแล้วคุณลอย โอ้ไปเอาสลิงนี่ลอยไป เอาดีๆนะคะ
ได้แล้ว
ขอบคุณทุกคนที่โหวตกันเข้ามานะฮะ
ใช้เลขไว้ก่อน
และข้าวที่เหลือนะฮะโหวตต่อนะฮะทุกคน
ครับ
อย่าลืมโหวตต่อด้วยพี่น้องว่าเอาไปหายแพ้แน่
อาตั้งหรือตั้งนอนนี่ฮึ
ตั้งไว้ได้ลอย คุณอาว่าตั้งไว้
เอาไปได้จักสอบนี่
ประมาณสี่ศอบลุง ได้สี่ศอบ มันสี่
สี่สอบนี่กา
เกือบเออ
เอาอะไรวะ
มาค่ะ เอาพวกละสองหมดหรือสามลุง เอาแบบใด
เอาครอบครัวละสามนี่แหละ บ่ครอบครัวที่แบบหนักแฮงอะนะเอาสาม
อ๋อวันนั้นกระซอง
แบบคือยายมีนี่
อันผู้บนักกับสองเนาะ กับเช้าอันนั้นแหล้วอันเพิ่นไปหาเฮาอยู่เฮือนมื้อนั่นแหละ
ไผอะนะ
อันน้องบ่ลองเลยได้ลูก
คนในบ้านนะชื่อหยังเกาะ
ซื้อต้น
ต้องไม่
แม่เราซื้อแม่เราน่ะซื้อหน้า
อื
ก็นักคือกัน
ม
บูชาอัน เขาในวัดเราอะ
อื
ไงมันจะได้ครบสามอาตั้งได้มันจะฮอตครบสาม
ม
ขอบูชาเขาในวัดกินสมมตินะ
ตั้งได้มันจะได้สี่เหรอ
แล้วตั้งอีกสามแล้วก็ตัวหนึ่งกันมานอนแต่ตั้งนี้ก็ได้เลยเนี่ย ถ้าสมมติเอาสี่นะ มันเอาสามก็
เอาสี่มาเลยเอาสี่แล้วสามครับคุณเอา
สี่พอ คันสิไปช่องครอบครัวผัดกระเทินเนาะมันเต็มรถ
สามนี่แหละไปที่ครอบครัว
เออเอาสามเลยเลยมันได้แต่ครอบครัวหนึ่ง
ได้เที่ยว
ซาเล้งเพิ่นมีแต่ส่ำนี้เนาะ
แม่น
จะเอารถไถรถใหญ่ก็บ่ไหว
สามก่อนเนาะ
รถใหญ่ปัดแหน่บ่แข็งนั่นแหละสามนั่นแหละเอาไว้ตาม
หรือว่าสิเอารถใหญ่เลยบ่
อู้ใหญ่มันแข็งมันแก่ได้หลายบ่มันมีการ์ตูนมาเออ
ก็ได้หลายหั้นแหล้วรถใหญ่
เอารถใหญ่ไปเลยบ่ซาเล้งก็ได้นะคุณอา
อืมแม่น
บ่เปลืองหลายอย่างเลย
คอยไปหมู่
อีกอย่างก็
สองเจ้า เอาเอาเออ
อันนี้เจ้าหนึ่งก่อนนี่
ตั้ง โดยอันนี้เจ้าหนึ่งก่อนเนาะ
เฉพาะหนักนี่ยายมีนี่
โดย
เอาไปให้ยายมีก่อนพี่น้องเพราะว่า
นี่ก่อนเนาะ
ยายมีหนักแรง สามกระสอบคันสีออกมานี่มันสิได้อยู่สอบหนึ่งนะหนูสามสอบนะ
ได้จอบเครื่อง
สอบสอบปลายคนแล้วลุง
จอบเครื่อง
เออ
คันข้าวเต็มได้คันบ่
หั้นแหละ
โดย
เต็มก็ประมาณ
ที่เหลือก็เราก็เบิ่งสภาพซะก่อนว่า
ปลายๆหน่อยหนึ่ง
จั่งใด
แล้วให้ยกนาฬิกาเสื้อแขนยาวไปใส่เลยค่ะ
ว้าตัวหลานข่อยคายเบิดนะเอาละกุญแจค่ะ
นี่เราก็เบิ่งซะก่อนว่าเออครอบครัว
ครอบครัวได้
จั่งใด
นักหนาเนาะ
เออ คนในบ้านห้วยปังน่ะบ่ที่เขาบ่มีข้าวน่ะ
แม่นลุงเพิ่นก็ลงไปหาเฮาฮอดเฮือนบ่ได้มื้อนั้นก็ได้เฮาก็ถ่ายคลิปเพิ่นอยู่เฮาก็ยังบ่ทันได้มีโอกาสไปฮอดไร่ฮอดนาเพิ่นก็หาขายทานว่านเฮาขี่รถเมื่อนั้นพ่อแม่แล้วว่านนี่เฮาว่าสิชวนเพิ่นขึ้นรถนำบ่ขี่รถเมื่อนำข่อยบ่วะเพิ่นว่าโอ้ยบ่ได้อันขึ้นนำดอกเพิ่นว่าเพิ่นท่าลูกชายอยู่แล้วเพิ่นก็เลยถามว่าอันบ่าวบอยพอแล้วบ่ทานนะเพิ่นว่าบ่ว่าเห็นอันเฮาไปเอาอันทานกับเคยหลามื้อนั้นเด้นำยายมีอันเด้
อืม อยากขายถ่านบ่
เพิ่นอยากขายทานพอแล้วบ่เพิ่นว่า
เขาเจ้าอยู่ไสน่ะ
หน้าเพิ่นน่ะอยู่ทางอันพี่แหละทางหน้าพระเฒ่าบุญเรืองพี่แหละลุงทางนี้แหละ
เขาเจ้าประจำอยู่แต่นาบ่
โดยออกมาหน้าวางช่วงยามหน้าแล้วตะกี้ก็อยู่บ้านอยู่โอ้ยเพิ่นยันเพิ่นพอแล้วเฮาเลยว่ะเพิ่นได้มาสิบปลายกระสอบเลย
โอ้ย
ทานก็ได้เนาะ
จักสิว่าแนวใดแหละ อันนี้เอาไปให้ยายมีซะก่อนตัวนี้พี่น้อง
โดยมีให้ก็
เคสตัวที่เว้านี่บ่ได้จั่งว่า แล้วลบมาอีกก็ไปให้ยายอิฐ
เชยลงโดยใส่ร้อยเทือกระแจไว้เด้อร้อยเดี๋ยวไปมอบให้ยายมีก่อน
หรือว่าไปให้ยายอิฐก่อนก็ได้ปะ
ให้ยายอิดผู้อยู่ใกล้นี่เนาะ
อือ
โดยโดยโดย
โอเคพี่น้อง เอาตัวนี้เอาไปให้ยายอิฐก่อน
ผู้อยู่ใกล้เพิ่นก็อยู่เฮือนประจำอยู่ที่ลุงนี่นั่นไง
เอื้อยมึงรู้จักอยู่ มึงไปหาขี่รถหามันไปยายอิฐน่ะไป อย่ามันสุมถ่านอยู่ห้วย
แม่ อย่าเพิ่นไปหาสมทานอยู่ห้วย
ข้าวน่ะเอาไปโลดนี่เอาไปนำกันนี่ขี่ไปนำกัน
ไปนำกันนี่ไปหานำกันสองอาลานมา
ไป
ถ่ายคลิปไปเลย
ลุย คุณลอย
ไป
ลุยคุณลอย ไปพี่น้อง ตามกันไป
สวัสดีค่ะพี่น้องไอ้เจ็ดไอ้ขาดขึ้นไปน้องน้ำ
อ้าวคุณลอยข่อยพี่น้องเอ้ย สบายดีเด้อพี่น้อง
สองอาลานค่ะพี่น้องการ
เสียไปให้ให้ยายอิฐก่อนจะไปให้ยายมี
สบายดีสุขทุกคนพี่น้องเอ้ย
คนละสามสอบพอดีเป็นหกก็เหลือสิบสี่บาดนี้
เลยลอย
เหลือสิบสี่น่ะจังโหวตมาใหม่พี่น้องว่าให้ไผ
เฮ้ยเลย
เปียกเลยค่ะกางเกง
อือ
อยากใจเปียกเลยบ่
เปียก ถ้าถึงในน้องน้ำ
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีมากๆเด้อขอบคุณหลายๆครับผมที่ช่วยซื้อข้าวแล้วก็
ใส่เลขค่ะพี่น้อง
ที่ช่วยคนทุกข์คนยากเนาะครับเนาะ
ไล่
คุณเอา
ขอให้พี่
ระวังเด้อระวังระวัง
มีความสุขหลายๆมีแต่ความสุขความเจริญเนาะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง ให้เขาไปให้อันยายอีทก่อน
สองกิโลค่ะสองอาลานกำลัง